ເຈົ້າ ສະບາຍດີທ່ານນາຍົກ
สวัสดีครับท่านนายกครับ ท่านนายกสบายดีครับ
ຂ້າພະເຈົ້າດີໃຈຫຼາຍທີ່ທ່ານໄດ້ໃຫ້ໂອກາດພົບປະໂອ້ລົມ ໄດ້ຮ່ວມພົບກັນເປັນຄັ້ງທີສີ່ ທັງທັງສອງໜ້າ ໃນໂອກາດທ່ານມາຢ້ຽມຢາມທາງການຄິດເຫັນໃນການສະເໜີຂອງທ່ານ ຂໍເຊີນ
ครับสวัสดีครับท่านครับก็ยินดีนะครับที่ได้เจอกันครั้งครั้งสุดท้ายที่ออสเตรเลียมีเรื่องเดียวครับแต่เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องการความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลสปปลาวนะครับวันนี้ที่นั่งอยู่ตรงนี้ข้างหน้าผมนี่มีทางทหารมีทางตำรวจมีทางปราบปรามยาเสพติดนะครับกับกลาโหมมาร่วมคุยด้วยเรื่องเกี่ยวกับปัญหาแก้ไขยาเสพติดนะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดระหว่างทั้งสองประเทศประเทศไทยและสปปลาวในแง่ของการจับจับกลุ่มแล้วก็เพิ่มเพิ่มพื้นที่ในการตระเวนชายแดนให้มากยิ่งขึ้นนะครับข้อสองขอให้เสริมสร้างขีดความสามารถแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของสปปลาวโดยฝ่ายไทยพร้อมให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการสืบสวนและขยายผลในการจับกุมในการแก้ไขปัญหาระยะยาวให้พัฒนาอาชีพและความเป็นอยู่ของประชาชนให้ห่างไกลยาเสพติดซึ่งรัฐบาลรัฐบาลไทยได้สนับสนุนงบประมาณแก่โครงการพัฒนาทางเลือกนะครับหรือ ยู เอ็น โอ ดี ซี เพื่อปลูกกาแฟแทนการปลูกฝิ่นที่แขวงหัวพันนะครับซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่านเองนะครับในนี้ผมก็ขอแค่นี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดเพราะเป็นปัญหาใหญ่เหลือเกินก็หวังว่าท่านคงจะให้ความสำคัญและให้ความช่วยเหลือและร่วมมือกับทางรัฐบาลไทยด้วยนะครับขอเชิญท่านครับ
ກິດຈະກຳທີ່ກ່ຽວຂ້ອງກັບບັນຫາຢາເສບຕິດ ອັນທີສາມມາກໍແມ່ນການປັບປຸງກົງຈັກການຈັດຕັ້ງ ການຍົກລະດັບພັນໃຫ້ລັດຖະບານລາວນັ້ນສະແດງຄວາມຂອບໃຈທີ່ລັດຖະບານໄທໄດ້ໃຫ້ການສະໜັບສະໜູນ.